ที่จะได้ให้
รู้สึกดีใจนะคะต้องขอบคุณเวที
มีที่ยืนอยู่อย่างมั่นคงถาวร
หนองมะโมแล้วก็ขอบคุณในอำเภอ
และเป็นที่ยอมรับของสังคมผมคนหนึ่งนะขอชื่นชมนะขอชื่นชม
ขอบคุณคุณเชษฐ์แล้วก็ขอบคุณผู้ มีส่วนร่วมในงานนี้ค่ะ
นะครับว่า
พี่แล้วก็รู้สึกยินดีก็ขอให้งานเนี้ย
เรา ก็คือคนไทยคนหนึ่ง
เกิดขึ้นในปีหน้าปีที่สองปีที่สามแล้วก็ปีต่อไปนะคะ
ที่เกิดอยู่บนผืนแผ่นดินไทย มีน้ำจิตน้ำใจไมตรีที่ประเสริฐยิ่งนะครับ
อยู่คู่กับอำเภอหนองมะโมค่ะ
นะครับ
ก็รู้สึกดีใจนะคะที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของการประกวดครั้งนี้ค่ะ ถึงแม้ว่าจะได้แค่รองนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้จากการประกวดครั้งนี้ก็คือมิตรภาพค่ะ
ก็ดีใจมากค่ะที่ได้รางวัลนี้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ค่ะ แล้วขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่สนับสนุนและจัดงานนี้ขึ้นมาค่ะ ขอบคุณค่ะ
เต็มที่แล้วค่ะ แล้วก็ ดีใจค่ะที่ได้มีมาร่วมโอกาสในบนเวทีแห่งนี้ ได้มาเจอพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดชัยนาททุกท่านค่ะ และหวังว่าจะได้เจอกันอีกในโอกาสหน้า
ค่ะก็ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการ แล้วขอขอบคุณสปอนเซอร์ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่จัดงานนี้ขึ้นมาให้ให้ตัวดิฉันแล้วก็เพื่อนๆสาวงามทุกคนได้มาแสดงศักยภาพกันนะคะ ขอบคุณค่ะ